ค่ะก็มาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะคะคำทำนายสำหรับท่านที่ สำหรับเดือนมิถุนายนคือวันที่1ถึง30 เดือนนี้นะคะ ช่วงนี้ก็มาฟังคำทำนายของท่านที่เกิดราศีเมษหรือระหว่าง วันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ ก็มาเริ่มต้นที่การงานกันก่อนนะคะ การงานของชาวราศีเมษในเดือนนี้ต้องใช้คำว่าชัยชนะ ที่มาจากความสามารถของคุณเอง คุณได้ใช้ความพยายามอย่างหนัก ในช่วงที่ผ่านมาทั้งทุ่มเท และสละเวลาส่วนตัวจนได้รับความสำเร็จดังที่ใจปรารถนา นอกจากนี้ในเดือนนี้อาจจะมีการรวมกลุ่มหรือมีการจัดงานสังสรรค์รวมพลคนเสื้อแดง อุ๊ยขออภัยค่ะกรอนพาไปนะคะ รวมพลคนที่เคยทำงานหรือร่วมกันมาก่อน และแยกย้ายกันไป จะได้พบกันอีก คุณจะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานแต่เป็นการเดินทางเพื่อสัมมนาหรือเข้าหลักสูตรการอบรมบางอย่างไม่ได้เป็นการเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ คุณจะได้มิตรใหม่ มีอายุมากกว่าคุณและมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติก็จะได้โกอินเตอร์กันละคราวนี้ ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติที่ดีต่อกันด้วยค่ะ ทางด้านการเงิน ได้การเงินคุณมีรายได้ที่เด่นชัด รายรับรายจ่ายลงตัวมีเหลือเก็บข้าวพกข้าวห่อ ด้วยนะคะ ส่วนด้านความรัก ท่านที่ยังโสดอยู่ มีเกณฑ์ว่าจะไปตกอยู่ในบ่วงรักของคนที่คุณหมายปองแต่เป็นเดือนที่มีเสน่ห์สำหรับตัวคุณเองจะมีคนมาจีบหรือแวะเวียนมาทักทายอยู่บ่อยๆสิ่งที่คุณคาดหวัง จะเริ่มก่อร่าง สร้างตัวให้เห็นแล้วล่ะค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว จะมี หวานใจเข้ามาในเดือนนี้จะมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของการค้าหรืองานที่ต้องช่วยเหลือกัน หากว่าคุณทำธุรกิจร่วมกันอยู่ในเดือนนี้จึงมีงานเยอะมาก ทำให้มีความสุขใจที่เกิดมาจากการ ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วสำหรับครอบครัวในเดือนนี้ให้ระวังเรื่อง เดือดเนื้อร้อนใจ โดยที่จะมีคนผิวคล้ำนำเรื่องมาให้ ระวังในเรื่องของมีค่าสูญหายหรืออาจจะต้องขายของมีค่าออกไปโดยที่ไม่อยากจะขาย จะมีคนมาเอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินทองซึ่งคุณยากที่จะปฏิเสธ จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้น ในครอบครัว สุขภาพสมบูรณ์ดีมากค่ะ ค่ะก็จบคำทำนายสำหรับ ท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ ช่วงหน้ามาพบกับ ราศีพฤษภต่อไปค่ะสำหรับช่วงนี้ขอพักเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ